ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดสะอาดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหมัก กัน เราชุบแป้งบางๆ ก่อนที่จะหมักเราใส่แป้งข้าวโพดเลยนะคะ เพื่อให้หมูมันนุ่ม ซีอิ๊วขาวเทใจ2ช้อนชานะ เราไปหมักหมูสามชั้น หมูสามชั้นเราซื้อมา60 บาทนะ ลดราคาจาก80 บาท น้ำมันหอย2ช้อนชานะคะ อัดทันแล้วเนี่ย เกลือชมพูนิดหน่อย ไป ครึ่งช้อนชาแหละ เราใช้ช้อนใหญ่เราก็ตวงปริมาณได้ เราใช้ไม่เยอะ แทนความเค็มของน้ำปลานะคะ ใช้แป้งข้าวโพดนะหมักหมูให้นุ่ม แต่บางทีมันมีหลายสูตรมากเลยที่ทำให้มันนุ่ม จนแบบละลายในปากเลย ทั้งใช้ทั้งไข่ ด้วย แต่เราใช้ส่วนผสมแค่นี้พอ ใส่พริกไทยก็ประมาณครึ่งช้อนชา หรือ1ช้อนชาเนี่ย กะปริมาณ ก็ไม่ได้เยอะ เราจะหมักไว้สักครู่แล้วนำไปทอดนะ เรา ไม่สามารถกินเค็มได้เราใช้แป้งข้าวเจ้า3ช้อนโต๊ะเราก็แป้งกรอบ1ช้อนโต๊ะนะ ในเนื่องในแป้งกรอบเนี่ยจะมีโซเดียมเยอะกว่าแป้งข้าวเจ้า นะ แล้วคนให้เข้ากัน นำหมูสามชั้นนะ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานปลัดขิกเพชรพยากรณ์ของสำนักอาจารย์คมไกรเวทจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรี
ไปชุบแป้งกรอบ
เข้าเรื่องเลยครับอาจารย์
ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะ ทอดไฟค่อนข้างอ่อนก่อนนะคะ
มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาล เพชรบูรณ์ตัวย่อ
เริ่มระเบิดแล้วต้องระวัง
พิษณุโลกตัวย่อพ.
ก็เริ่มสุกดีแล้วนะ สุกดีแล้วนะคะ ตักไปหั่นได้ หั่นออกหมูสามชั้นที่ทอดออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ
สวัสดีครับ
ถ้าทำแบบนี้รสชาติจะไม่เค็มนะคะ ถ้าเราใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะคะ มันก็จะกรอบได้ดีมากเลย แต่เราจะลดส่วนผสมแป้งกรอบเหลือ1ช้อนโต๊ะเพราะแป้งกรอบมันจะมีความเค็มนะคะ ใช้น้ำมะขาม3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาคีโตนี่2ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลหญ้าหวานครึ่งช้อนโต๊ะ หญ้าหวานนี่จะมีส่วนผสมหวานกว่า น้ำตาลหล่อของกล้วยนะ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะนะ เราจะทำน้ำจิ้มแจ่วใส่หมูกรอบนะ พริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะนะ เมื่อกี้พริกป่นกระเด็น ใส่หัวหอมใหญ่ให้หัวหอมแดงแล้วก็ ผักชีที่เราซอยนะ ผักชีฝรั่ง หัวหอมแดงนี่ใช้2หัวนะ รสชาติกำลังดีแต่หวานไปหน่อยเพราะใช้น้ำตาลหล่อของกล้วยนะ คือน้ำตาลหล่อของกล้วยมันหวานมาก ถ้าเทียบกับ น้ำตาล จะมีรสชาติอร่อยแค่ไหน เมื่อกี้ใช้น้ำมะขามเดียวไม่ค่อยอร่อย รสชาติเนี้ยอร่อย ต้องเปรี้ยวด้วยมะนาวด้วยมะขามมันไม่พอหรอก จึงใช้มะขาม3ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะนั่นในขณะต้มนะคะ ต้มประมาณ10นาที หมูกรอบแล้วก็เอาไข่ที่เราต้มนี้มาจัดวางใส่นะ